รถเก๋งอีโคคาร์เข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่สีเทาดำด้วยนะคะ คันนี้เป็นปี 2023 นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย warranty ศูนย์ยังไม่ขาดเลยนะคะ New Toyota Yaris 1.2 Smart นะคะ ปี 2023 คันนี้เลขไมล์ 16,000 สภาพสวยมากๆเลย รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตอนนี้กางเต็นท์มาอยู่ที่โกดังเก็บรถด้านหลังนะคะ เพราะว่ามีรถเข้ามารีบมาอัปเดตให้คุณพี่ได้รับชมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรถใช้งานแค่ปีเดียวค่ะคุณพี่ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ สีเทาดำสวยๆนะคะ รถใช้งานมือเดียวแน่นอนนะ สภาพแบบคือสวยกิ๊บเลย เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำการปรับสภาพอะไรเลย แต่สวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น New Toyota Yaris 1.2 Smart ตัวกลางค่ะ ปี 2023 เลขไมล์แค่ 16,000 เท่านั้น warranty ศูนย์ยังไม่ขาดเลยนะคะ ตัวนี้ ออปชั่นจัดเต็มเลย ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาท ต่างจากป้ายแดงไปประมาณ 200,000 นะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกสุดเริ่มต้น 2.39 นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันเลยนะพี่ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ด้านหน้านะคะการดีไซน์ที่สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะเป็น LED พร้อมเส้นสายไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าถ้าเป็นตัว Smart จะได้เป็นสีดำเงานะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ 55407 นะคะกรอบไฟทางด้านนี้ก็ไม่มีรอยแตกนะคะ รับประกันเลยคันนี้ไม่มีการทำสี รับประกันไม่มีการชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคุณพี่ นี่ดีไซน์สวยเลยนะ แล้วสีนี้ฮอตฮิตเลยนะ ได้ล้อแม็กนะคะ สี two-tone นะคะ ตัวยางนะคะ นี่ ยางเป็นโยโกฮาม่าด้วยปี 2023 แม็กไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมา คุณพี่สภาพแม็กยังใหม่เลยนะ ดอกยางชัดลึกค่ะ ใช้งานมาน้อยมากนะคะโช้คด้านในนะคะ ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนค่ะ คุณพี่พ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะเหลี่ยมสานตัวน็อตนะ อยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวค่ะ นี่ตรงขอบกันชนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ให้ดูว่าไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยเผยอมานะคุณพี่ สีเป็นสีแบบว่าเทาดำประกายมุกด้วยนะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าตั้งเป็นแบบออโต้ได้นะ พับแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ที่เปิดกุญแจที่เปิดประตูนะ เป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถได้กับการแตะประตูอย่างนี้ ถ้าแบบว่าล็อกอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่ ปลดล็อกปุ๊บ นี่ นะ เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างรอบๆนะคะคุณพี่ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะ คมกริบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยขันไขค่ะ ตัวน็อตเดิมยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาตกแต่งนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นของเดิมแท้จากศูนย์เขาก็จะไม่ได้ติดตั้งไฟ ambient light อันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดตั้งมาให้นะคะ สวยเลยนะคะ ประตูทางด้านนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะไม่มีรอยแกะค่ะ คมกริบชัดเจนนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีการพ่นทำสีมาแน่นอนนะโครงสร้างเดิมเลย มาฝั่งนี้ นี่ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะตัวน็อตก็ไม่มีรอยไขนะพี่สภาพเดิมของเขาเลยนะคะประตูไม่มีการเปลี่ยนค่ะพี่ จุดเม็ดอาร์การผลิตจากโรงงานยังอยู่เลย นะคะ สภาพใหม่มาก ไฟท้ายตัวนี้นะคะเป็นแบบ LED ค่ะพี่ด้านท้ายดีไซน์สปอร์ตมาก เป็นเก๋งอีโคคาร์ที่แบบเหมือนคล้ายๆ ไซส์เก๋งกลางเลยนะ สภาพสวยเลย กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้ กล้องมองด้านหลังมีมาให้นะพี่ ตัวกล้องเนี่ยก็จะกะระยะนะคะทิศทางเวลาเราถอยอย่างเงี้ยก็กะระยะมีสัญญาณการแจ้งเตือนให้ด้วยนะ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเต้นให้ดูจากสีเลยนะคะ ไม่มีการพ่นทำสีมานะ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมกรอบไฟของเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาโค้ดโลโก้ตรงนี้อยู่ครบนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไฟด้านท้ายมาเป็นของไทโคอิโตะ นี่นะตัวนี้จุดเม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ ถ้าพ่นทำสีมาก็จะทับรอยตรงนี้หมดสังเกตได้ชัดเลยนะคะแผงกัน รอยตรงนี้นะคะ ก็ยังใหม่อยู่เลยนะคุณพี่ดูดิ สภาพใหม่ซีลยางด้านหลังใช้งานได้ตามปกติเลย ตัวแบบตัวยางกันกระแทกก็ยังอยู่ตรงตามตำแหน่งนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางคุณพี่ใส่กระเป๋าได้เยอะแยะเลยขนของได้เยอะนะคะ นี่ ให้ดู ถ้าเป็นตัวยาริสตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้มียางอะไหล่นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบปั๊มลมติดตั้งมาให้ นะ โครงสร้างใหม่เลยไฟเบรกด้านท้ายมีตรงนี้ นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถตรงนี้นะคะ คมกริบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มค่ะคุณพี่ นี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ ให้เห็นแบบสภาพที่แรกเข้าเลย ล้างอย่างเดียวนี่พี่รับรถได้เลยนะคันนี้เข้าศูนย์ได้ตามปกติเลย นะคะ เข้าศูนย์วารันตีที่หนูบอกว่ายังไม่ขาดพี่ก็ไม่ต้องเสียค่าแรงช่างนะคะ นี่เห็นไหมจุดเม็ดอาร์คนะการผลิตจากโรงงานยังอยู่ ถ้ามีการพ่นทำสีมาจุดกลมๆตรงนี้จะหายไปนะ ของเดิม และด้านในที่นั่งด้านหลังคุณพี่จะได้เป็นเบาะหนังตรงกลางเป็นเบาะผ้าของพี่ สภาพเบาะด้านหลังคือใหม่กิฟเลย แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ผ้ายางของยาริสนะคะ ป้ายแดงเขาจะแถมมาให้อยู่แล้ว ตัวนี้มีที่ชาร์จแบตด้านหลังนะ เป็น USB แบบ fast charge เลย ชาร์จแบตด้านหลังได้ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้พร้อมๆเลย นะคะ หลังคานะคะ รอยเจอไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีค่ะ ใหม่เลยนะคันนี้ ไอการเต้นจะพามาดูทางฝั่งคนขับนิดหนึ่ง ปึ๊บ นี่ กว้างขวางนะ ดีไซน์สปอร์ตมากเลย ถ้าเป็นรุ่นปีนี้นะคะ กระจกนะคะจะเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับ หูกระจกปรับพับไฟฟ้าตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ติดฟิล์มเป็นฟิล์มของ High School ด้วยนะ ฟิล์มยังใหม่อยู่เลย เราใช้งานแค่ปีเดียวค่ะพี่สภาพสวยนะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะทางฝั่งคนขับนะคะ ไม่มีรอยไขนะพี่สภาพเดิม เห็นไหมคะ เบาะได้เป็นเบาะหนัง bucket seat นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นเบาะผ้า เวลาจอดรถจอดตากแดดพี่เข้าไปนั่งนะ คือไม่ร้อน สภาพเบาะใหม่ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดควบคุมเครื่องเสียง ตัวนี้ก็เปลี่ยนเพลงนะคะ ตัวนี้ก็จะควบคุมตรงหน้าจอการแสดงผลตรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้ของเราจะมีกล่องเรดาร์คุณพี่ ตัวนี้จะช่วยแจ้งเตือนการชนรถคันด้านหน้า แล้วก็แจ้งเตือนเวลาเราสมมติรถจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ยเราเผลอจับโทรศัพท์หรือทำอะไรอยู่มีรถเคลื่อนที่ด้านหน้าเขาแจ้งเตือนให้ลูกค้าขยับรถได้นะ start stop มีมาให้ ป้องกันการลื่นไถลมีมาให้นะ แสงไฟ ambient light นะคะ ทั้งสองฝั่งติดตั้งมาให้ด้วยนะคะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะ เป็นระบบ push start แบบนี้ เครื่องเงียบ แล้วชอบความหน้าจอการแสดงของผลของเขา ดีไซน์สปอร์ตมีบอกด้วยนะว่าล้อไม่ตรงนะ ขยับให้ตรง นี่แจ้งเตือนบอกด้วยว่าประตูนะกางเต็นท์เปิดทั้งหมดนะ4บานด้วยกันนะยังไม่ปิด แล้วก็เลขไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ ไมล์อยู่ที่ 16,000นะคะไมล์น้อยมากๆ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้สามารถตั้งค่าได้นะคะ นี่ เลือกที่ตรงนี้ได้เลย ปึ๊บนี่ เปลี่ยนโหมด มีแจ้งเตือน เขาเรียกว่าป้ายบอกทางนะคะ บอกความเร็ว แจ้งเตือนขับรถนะออกนอกเส้นเลน ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนรูปตัวรถของเราเส้นเลนถนนก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะคะ นี่เวลานะคะ ตัวนี้คือแจ้งเตือนคือเต็นท์ไม่ได้ปิดประตูนะคะแล้วก็ความสว่างหน้าจอ เวลาวันที่การออกแบบหน้าจอนี่เลือกได้เลย ว่าเราอยากได้แบบไหน นี่อย่างนี้ก็ได้ นะเปลี่ยนหน้าจอ จากสัญญาณการเตือนรถกำลังเคลื่อนที่ข้างหน้าแจ้งนะคะ สัญญาณการเตือนเมื่อขับรถออกนอกเลน ปรับระดับความดังได้นะคะ ประเภทไฟเลี้ยวเลือกได้ทั้งหมด3อย่างเลย ตึ๊บ ลูกเล่นมีเยอะมากลองมาเล่นดูนะคะคันนี้ คือเป็นเก๋งอีโคคาร์ที่ออปชันนี่จัดเต็มมากแล้ว ประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 23 กิโลลิตรด้วยนะคะ หน้าจอนะ touch screen กว้างขวางแบบนี้เลย บอกข้อมูลตัวรถได้ด้วยนะ นี่สมมุติว่าลมยางไม่เท่ากัน เราก็จะดูองศาเขาแล้ว นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุได้ Apple CarPlay Android เชื่อมต่อได้ แต่เชื่อมต่อตรงนี้นะ นี่จะมี นะตัวเชื่อมต่อนะเวลาอยากจะดูแผนที่อะไรเงี้ยเสียบปลั๊กได้เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ชาร์จแบตแบบ fast charge รับกำลังไฟอยู่ที่ 2.1 แอมป์นะคะก็จะชาร์จแบตได้ไวมากได้แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้แล้วตรงนี้ ช่ำๆนะคะ นี่แอร์เย็นมากนะคะใหม่เลยนะคันนี้เกียร์ออโต้ขับได้2โหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะผลักเกียร์มาตรงนี้นะคะก็จะขับแบบ เล่นรอบเครื่องเอานะคะคุณพี่ค่ะ เบรกมือนะคะก็จะเป็นแบบเบรกมือแบบดึงธรรมดานะคะ ใหม่เลยกล้องบันทึกหน้ารถมีมาให้แล้วอันนี้ของเดิมจากศูนย์นะตัวนี้จะเป็นตัวกล่องเรดาร์ที่เน้นบอกว่าตัวจับ รถคันข้างหน้าตรวจจับเส้นเลนถนนจะเป็นกล่องเรดาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ช่องใส่แว่นตามีมาให้แล้วก็แสงไฟได้เป็นแสงสีขาวด้วยนะคะ สว่างจ้าเลยกระจกนะของตัวสมาร์ทก็จะได้บานใหญ่อย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมคะ สภาพเดิมที่กริบมากเลยนะคะ เห็นไหมข้อมูลประวัติรถนี่โอ้โหเล่มจากศูนย์มีมาให้พร้อมเลยนะ รถใช้งานมือเดียวจริงๆนะคะคุณพี่สวยมากๆ 479,000 เองคุ้มๆค่ะพี่เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์ค่ะว่าใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะตัวนี้นะคะเป็น Eco Car แน่นอนเครื่องแน่นๆเต็มๆอย่างนี้ไม่มีการเปลี่ยนยุคเครื่องมาแน่นอนค่ะคุณพี่เพราะไมล์น้อยด้วยสภาพเครื่องเดิมๆเลยนะคะโค้ดเลขเครื่องยังอยู่ครบนะคะคันนี้นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วพี่เข้าศูนย์ได้ตามปกติเลยนะคะเข้าศูนย์ได้ตามปกติเลยเอาคันนี้ไปขับกันได้ยาวๆเพราะรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาตามรอบนะคะก็จะมีป้ายแขวนไว้ให้ด้วยนะคะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาจริงๆนะสภาพเครื่องเลขโค้ดเครื่องนี่อันเดิมเห็นไหมคะตัวเครื่องไม่มีรอยคราบน้ำมันคราบสนิมค่ะคุณพี่รับประกันเลยสภาพอย่างนี้ไม่ใช่รถ จมน้ำมาแน่นอนเห็นไหม ยังใหม่อยู่เลยนะคะฝากระโปรงด้านหน้านะคะไม่มีเปลี่ยนนะไม่มีการทำมานะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะคะคานเดิมๆจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่เลยนี่โค้ดโตโยต้านะคะกรอบไฟอันเดิมไม่มีรอยแตกนะคะประวัติศูนย์ซีลยางตรงนี้ แน่นๆใช้งานได้ตามปกตินะคะคานด้านหน้ารับประกันเลยไม่มีบิดเบี้ยวนะให้ดู ในส่วนของด้านหน้านะคะพัดลมอะไรใช้งานได้ตามปกติยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่จุดแต้มจากโรงงาน นี่นะคะพี่กรอบไฟทางด้านนี้ก็ไม่มีรอยแตกค่ะที่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็ตัวเลขตัวถังนี่เป็นสติกเกอร์ตรงนี้ นี่ สองฝั่งเลยโคโตโยต้านะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะก็ไม่มีรอยขันไขค่ะฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนมานะ ซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยรถสภาพใหม่แผงกันความร้อนด้านหน้า คือสภาพแบบเป๊ะเลยอะเป๊ะเลยนะคันนี้สวยมากๆเลย ใครที่กำลังตามหานะรถ Eco Car ดีไซน์สปอร์ตปีใหม่ๆไมล์น้อยๆหนูแนะนำคันนี้เลย สวยมากๆค่ะคุณพี่นะคะสนใจคันนี้นะ ติดต่อหากางเต็นท์ได้ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์มาก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าพี่เห็นคลิปนี้แล้วแบบว่าข้อมูลอาจจะไม่แน่นไม่ครบอะไรอ่ะบอกให้หนูมาถ่ายคลิปแล้วส่งให้พี่ใหม่ได้นะคะคุณพี่คะหนูตอบให้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสเปคเนี้ยกางเต็นท์ก็ใช้งานอยู่ดีดีมาก เคยเอารถไปขับไปสกลนครพี่หนูเติมน้ำมันนะไปกลับแค่2,000เอง คุ้มค่ามากๆเลย ราคาก็ดีนะคุณพี่นะ ถ้าสนใจนะ อย่าลืมโทรหากางเต็นท์นะ ก็วันนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปถัดไปจะมาลงรถคันใหม่อะไรให้คุณพี่ดูนะคะ รอชมได้เลยสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย